ก็บอกคนเราเนี่ยนะครับต้องตั้งคำถามไว้ในใจตัวเองเสมอว่าฉันจะเก่งขึ้นได้อย่างไร วันนี้ ตั้งคำถามให้กับตัวเองตลอดเวลาครับอย่าคิดว่าตัวเองเก่ง แต่ต้องคิดว่าตัวเองเก่งขึ้นได้อย่างไร ผมอะ ผมนี่ปลายชีวิตแล้วนะ ผมไปเรียนผมไปเรียน Google Ads กับเด็กอายุยี่สิบห้า คือเรายอมเราไม่ยอมทำน้ำล้นแก้วเราไม่ยอมทำน้ำเต็มแก้วเราลองทำน้ำเราเทน้ำทิ้งตลอดเวลาเพื่อหาน้ำใหม่ใส่เพราะวิชาความรู้มันไม่มีวันจบสิ้นนะ ผมมักจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่าเราจะเก่งขึ้นได้อย่างไร เราจะพัฒนาตัวเองขึ้นได้อย่างไรเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ตั้งคำถามในใจตัวเองตลอดเวลาเขียนแปะฝาบ้านก็ได้หรือเซฟไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ฉันจะดีขึ้นได้อย่างไรฉันจะเก่งขึ้นได้ยังไงเพื่อคุณค่าของชีวิตเรามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมถึงบอกไงครับว่า หลายๆคนแซวนะอาจารย์ต่อไปอาจารย์เวลารับงานต้องรับงานเป็นประโยค ประโยคละห้าร้อยบาทพูดกี่ประโยคก็คิดไป อืมมูลค่าของชีวิตมันต้องเป็นขนาดนั้นเข้าใจไหมฉันจะดีขึ้นได้ยังไงฉันจะเก่งขึ้นได้ยังไงค่าตัวฉันเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เคยตั้งค่าตัวให้กับตัวเองไหมครับ เคยตั้งไหมเคยตั้งไหมเคยตั้งไหมค่าตัวให้กับตัวเองเคยตั้งไหมเคยตั้งไหม ค่าตัวฉันจะอยู่ที่เท่าไหร่ อีกห้าปีข้างหน้าฉันจะดีขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้ค่าตัวพวกพวกเราอยู่ที่เท่าไหร่คำนวณไปครับอีกห้าปีข้างหน้าจะได้เท่าไหร่ และฉันจะ พ้นพันธนาการจากชีวิตได้อย่างไร หลักคิดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะเจริญเติบโตในนี่ที่หน้าที่การงานบางคนอาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจตัวเองที่ฝันเอาไว้แต่ต้องถามว่าวันเนี้ยเราจะดีขึ้นได้อย่างไรวันเนี้ยฉันจะเก่งขึ้นได้อย่างไร